Fighter เนี่ยไม่ได้แปลว่านักสู้อย่างเดียวนะ มันแปลว่าเครื่องบินประจันบานได้ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็จะเอา keyword คำว่า Fighter มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งการ์ดที่มีคำว่า Fighter อยู่ในชื่อเนาะก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในเมื่อเราทำ keyword เนี่ยเราก็ต้องตัดไอ้พวกที่อยู่ในซีรีส์ต่างๆเนาะที่ผมนึกออกว่าอยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้แน่ๆเลยอะไรก็อาจจะมีแบบ Amazoness Fighter อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ขอตัดไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำซ้อนกับไอ้คลิปที่เคยทำก่อนหน้านี้นั่นก็คือ Monk Fighter กันแล้วกันนะครับไอ้พวก Monk Fighter ที่มันมีเจ้าหนู Fighter อยู่ในพวกแบบกลุ่มแก๊งของมันอย่างเงี้ยอันนี้แนะนำว่าไปดูเพิ่มเติมกันในคลิปของ Monk Fighter กันได้นะครับแต่ว่าโดยที่ในคลิปนี้เราก็จะเอาพวก Fighter ที่ไม่มีเอฟเฟกต์การพูดถึงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งเลยนะครับก็คัดมาแล้วจำนวนการ์ดก็จะมีประมาณ10กลางๆครับอ่ะซึ่งก็เป็นจำนวนที่พอเหมาะที่ทำ keyword ได้จบในคลิปเดียวนะครับซึ่งข้อน่าสังเกตน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับอันเนี้ยผมก็เคยได้ยินมานานแล้วนะแล้วทีนี้เนี่ยพอได้มาทำคอนเทนต์นี้ปุ๊บเพิ่งได้ทบทวนว่า fighter นะครับมันไม่ได้แปลว่านักสู้อย่างเดียวนะคือด้วยความที่ว่าเราเห็นตลอดเนาะพวกอนิเมะหรือกระทั่งพวกเกมอย่างเงี้ยเวลามีคำว่า fighter ก็คือแบบเราจะนึกถึงนักสู้มาต่อยกัน fight กันอะไรแบบนั้นไปนะแต่ว่า fighter มันมีอีกความหมายหนึ่งได้ด้วยครับผมนั่นก็คือคำว่าเครื่องบินประจันบานนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่แปลกใจนะครับว่าถ้าคลิปนี้มีพวกแบบมอนสเตอร์ที่เป็นแบบออกแนวเครื่องบินรบมาโผล่ทั้งที่เป็นคำว่า fighter นะครับผมเผื่อใครสงสัยว่า fighter เป็นเครื่องบินได้อย่างไรก็เป็นไปตามความหมายที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับซึ่งเอา fighter ที่เป็นนักสู้เป็นเครื่องบินประจันบานทั้งหลายนะก็จะมีพวกการ์ดทั้งหลายที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้กันได้ดังนี้ครับผมมาเริ่มที่การ์ดใบแรกครับผมใบนี้มีชื่อว่า Shadow Fighter ครับผม Shadow Fighter เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล2พลังโจมตี800ป้องกัน600นะครับซึ่งมีโอกาสก็จะพูดย้ำความบันเทิงแบบนี้นะครับว่าชื่อการ์ดในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำว่า Shadow Fighter แต่พอเขียนเป็นเวอร์ชันชื่อการ์ดภาษาอังกฤษปุ๊บคาเงะนิงเงนครับผม <laughs> ซึ่งแบบการสลับภาษาที่เราเห็นได้อยู่เรื่อยๆในการ์ดยูกิโอนะครับโดยที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเนาะมันก็จะมี text card เขียนไว้ว่ามันมีร่างเงากับร่างจริงที่สามารถใช้ในการจู่โจมศัตรูได้ถ้าเกิดว่าต่อสู้กับเจ้านี่ด้วยความประมาทแล้วก็อาจจะแย่ได้เช่นกันนะก็เป็นข้อควรระวังในการที่จะมาปะทะกับตัวนี้นะครับอันนี้พูดถึงในแง่ของความเป็น story เนาะพลังโจมตีขนาดนี้ถ้าไปสู้ในเกมจริงก็ไม่น่าจะไหวอยู่แล้วครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือจุดเตะ Fighter ครับผมจุดเตะ Fighter เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล2พลังโจมตี700ป้องกัน900การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวเปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้เป็นสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันครับและการ์ดใบต่อมามาแล้วครับผมยานรบ Duck Fighter ครับ Duck Fighter เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรเลเวล3พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน 1,400 ซึ่งอันนี้แชร์ประสบการณ์นะครับไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นไหมถ้าเกิดว่าเราหลับตาแล้วก็ได้ยินชื่อมันอย่างเดียวนะครับคงนึกภาพแบบออกแนวเป็ดที่ใส่นวมนักมวยไปต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ในโลกยูกิโอเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า Fighter มันแปลว่ายานรบได้ก็จะเป็นยานรบเป็ดเท่านั้นเองครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถที่จะเอาโทเค็นบน field ของเราสังเวยรวมเลเวลให้ได้ 3 ขึ้นไปนะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือหรือในสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้โดยที่เอฟเฟกนี้ของ Duck Fighter สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Indomitable Fighter Lele ครับผม Indomitable Fighter Lele เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี 2,300 ป้องกัน0การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือเวลาที่มันมีการโจมตีนะครับผมเมื่อจบ Battle Phase แล้วเนี่ยให้ถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันโดยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตีได้จนกว่าจะจบ turn หน้าของเราครับผมซึ่งดูสภาพองค์รวมมาแล้วเนี่ยคล้ายกับหน่วยกอบบินบุกทะลวงนะครับพลังโจมตีป้องกันเท่ากันเป๊ะและเอฟเฟกก็เหมือนกันเป๊ะอย่างนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาครับผมยานรบอีกแล้วครับ Lord British Space Fighter ครับผม Lord British Space Fighter เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 800 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันคือถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้เมื่อไหร่ให้เราเลือกใช้งาน 1 ใน 3 เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีต่อได้อีกครั้งหนึ่งครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 คือเลือกการ์ดที่เซตอยู่บน field 1ใบทำลายทิ้งไปหรือจะเป็นเอฟเฟกที่ 3 นะครับอัญเชิญ Multiple Token ลงไปบน field ของเราโดย Multiple Token ตัวนั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตีป้องกัน 1,200 นะครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่าให้เลือกใช้งานเอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ว่าเลือกใช้งานเอฟเฟกหนึ่งโจมตีได้อีกทีนึงปุ๊บแล้วเราจะใช้เอฟเฟกในการอัญเชิญโทเค็นไม่ได้นะครับให้เลือกใช้งานแค่เอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่งเอฟเฟกเดียวและการ์ดใบต่อมา Combo Fighter ครับ Combo Fighter เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุลมเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 800 โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อมันหงายหน้าอยู่บน field นะแล้วใน turn ของเราที่เป็น main phase 1นะครับมีการใช้งานเอฟเฟกการ์ด chain กันเมื่อไหร่ปุ๊บใน Battle Phase ของ turn นั้นการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งนะครับก็มีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเปิดทางก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้ 2 รอบอย่างที่ว่าไปเนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Cactus Fighter ครับ Cactus Fighter เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าพืชเลเวล4พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 400 ครับตอนแรกก็คิดว่ามีแนวนักสู้สไตล์มนุษย์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี fighter ที่เป็นยานประจันบานไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับนักสู้ที่เป็นกระบองเพชรแบบนี้นะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันต่อสู้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายลงสุสานไปได้นะครับเราก็จะสามารถอัญเชิญ Needle Token 1 ตัวลงไปบน field ของอีกฝ่ายในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษนะครับโดยที่ตัวของ Needle Token นะครับจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าพืชเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน 500 ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Disc Fighter ครับผม Disc Fighter เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตีป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือถ้าเกิดว่า มันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ แล้วมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ตัวนั้นมีพลังโจมตี 2,000 ขึ้นไปนะครับผมไม่ต้องเข้า damage step ใดๆ แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปเลยครับ เป็นมอนสเตอร์แนวเฉือนนั่นแหละนะ อีกฝ่ายหนึ่งมีพลังป้องกันใดๆสูงๆ ก็สามารถจัดการทิ้งได้ด้วยมอนสเตอร์ตัวนี้เลยครับ แม้มันจะมีพลังโจมตี 1,000 ก็ตามเนาะ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ F Fighter ครับ F Fighter เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือ ถ้าเกิดว่ามันสามารถ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำลายจากการต่อสู้ไปได้ พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น 300 นะครับ โดยใน turn ที่การ์ดใบนี้ไม่ได้มีการ battle ตัวเลขใด ๆ ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเอฟเฟกต์เมื่อกี้ก็จะกลับไปเป็น0ครับผมกล่าวคือพลังโจมตีมัน1,900ถ้าทำลายมอนสเตอร์ตัวหนึ่งก็ขึ้นทีละ 300 300 ไปเรื่อยๆ แต่ turn ใดมันไม่ต่อสู้ปุ๊บก็พลังโจมตีจะกลับไปเป็นเท่าเดิมก็คือ 1,900 นั่นเองเนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Genomics Fighter ครับผม Genomics Fighter เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุลมเผ่า Psychic เลเวล 6 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 1,100 การ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถอัญเชิญมันลงไปได้โดยที่ไม่ต้องทำการ release ใดๆเลยครับทั้งที่มันเป็นมอนสเตอร์เลเวล 6 ใช่ไหมเนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอัญเชิญโดยไม่ทำการ release หรือสังเวยมอนสเตอร์ใดๆนะครับเลเวลของเจ้าตัวนี้ที่ถูกอัญเชิญมาก็จะกลายเป็น 3 ครับผมแล้วพลังโจมตีของมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งด้วย และทีนี้ก็เอฟเฟกต์หลักของตัวมันเลยนะครับ turn ละครั้งให้ประกาศเผ่าขึ้นมา 1 เผ่าครับใน turn นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ทั้งตัวของมันเองและมอนสเตอร์วัตถุดิบที่จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro นั้นนะครับให้นับว่าเป็นเผ่าที่เราประกาศตอนแรกนั้นทั้งหมดเลยครับผมซึ่งก็เอาง่ายๆว่าประกาศเผ่ามังกรอย่างนี้ไอตัวนี้ระหว่างที่มันจะทำการ tuning นะครับตัวมันกับตัวที่ไม่ใช่ tuner อย่างนี้เนาะก็จะถูกใช้เป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรกันได้เลยนะครับโดยที่ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติและแบบพิเศษได้เฉพาะตัวเผ่าที่เราประกาศไปนั้นนั่นเองครับทีนี้ก็มาสู่มอนสเตอร์ synchro กันบ้างตัวนี้ตัวแรกเลยครับผม Underworld Fighter เบามุงครับ Underworld Fighter เบามุงเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกเอฟเฟกของการ์ดทำให้ต้องลงสุสานไปนะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าจากสุสานของเรา โดยต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้นะเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Dark Strike Fighter ครับผม Dark Strike Fighter เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับใช้งานได้ตอน Main Phase 1 ของเราเลือกมอนสเตอร์ 1 ตัวบน field ของเรา release ไป แล้วทีนี้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 200 point คูณเลเวลของมอนสเตอร์ที่ release นั้นไปครับ ตามด้วยมอนสเตอร์ตัวต่อมา Gigantech Fighter ครับผม Gigantech Fighter เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะครับซึ่งไอตัว Gigantech Fighter ตัวเนี้ยให้จบที่ตัวของไอตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไอตัวเนี้ยที่จริงแล้วมันแอบวิวัฒนาการไปเป็น Buster Mode ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเข้า Buster Mode เดี๋ยวจะเป็นการเข้าซีรีส์อื่นไปซะอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเอาตัวที่มีเอฟเฟกต์สากลสากลสามารถใช้ได้กว้างขวางอย่างไอตัวนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าพลังโจมตีของมันนะครับจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์เผ่านักรบที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายตัวละ100 point ครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบ1ตัวในสุสานของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ครับผมอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field ของเราครับและมอนสเตอร์ที่ชื่อมีคำว่า Fighter ตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับคือ Bell Cat Fighter ครับ Bell Cat Fighter เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรลิงก์3พลังโจมตี 2,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ 3 ตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมาโดยจะต้องมีตัวโทเค็นเป็นวัตถุดิบซะด้วยนะครับและเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มัน battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็สามารถทำลายจากการต่อสู้ไปได้เราจะสามารถอัญเชิญ Bell Cat Token 1ตัวลงไปบน field ของเราในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ครับโดย Bell Cat Token นั้นก็จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตีป้องกัน 2,000 ครับผมโอ้โหเป็นโทเค็นที่ก็ status โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ทั้งหลายนะครับที่มีคำว่า Fighter อยู่ในชื่อเนาะซึ่งอันเนี้ยคาดเดาคาดหวังได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับว่ามีคำว่า Fighter มันดูเป็นนักสู้ดูเป็นยานรบอะไรแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีพวกการเวทมนต์กับดักอะไรเข้ามาขนาดนั้นนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้จัก Fighter เพิ่มเติมกันอะไรยังไงไหมรู้จักกันทุกใบในคลิปนี้หรือเปล่าหรือรู้จักใบไหนไม่รู้จักใบไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับการนำเจ้าพวกนี้ไปเล่นในทางไหนบ้างไหมอย่างนี้นะครับมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ